สวัสดีค่ะ VJ นัตตี้ในรายการ Modess Update Trend มาพบกับเพื่อนๆแล้วนะคะ วันนี้นะคะนัตตี้จะชวนเพื่อนเนี่ยมาทำงานอดิเรกสุดเก๋ค่ะ และบ้านหลังนี้นะคะเขามีงาน hobby เพียบเลยค่ะ ว่าแต่จะมีอะไรบ้างเนี่ย เราต้องเข้าไปเช็คเทรนด์ข้างในกับที่นี่ค่ะ Hobby House ค่ะ ที่นี่คือโรงเรียนสำหรับคนที่ชอบเรียนรู้งานฝีมือในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่างานขีดขีดเขียนเขียนเพ้นสีลงบนกระเบื้องหรือว่าไม้ งานออกแบบตุ๊กตา หรือชิ้นงานประดิษฐ์ต่างๆ ที่น่าสนใจ เขาก็มีให้ได้เรียนรู้จากคุณครูใจดี ผู้เชี่ยวชาญค่ะ เพื่อนๆคะตอนนี้นะคะนัตตี้ก็อยู่กับคุณครูจิ๋มค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้นะคะนัตตี้ไปเดินสำรวจมาค่ะ รู้สึกว่าที่ถูกใจที่สุดเลยเนี่ยเป็นที่ห้อยโทรศัพท์ที่ทำจากคริสตัลค่ะ แล้วคริสตัลอย่างเงี้ยค่ะ สามารถทำมาเป็นชิ้นงานได้กี่รูปแบบคะ
อ๋อก็ที่เขาทำกันก็จะมีอยู่ประมาณ2นะคะ ก็จะทำเป็นเครื่องประดับนะคะประมาณนี้ค่ะประมาณนี้เป็นพวกรูปสัตว์นะคะ
ค่ะ
หรือทำเป็นพวงมาลัยอะไรพวกอย่างเงี้ยค่ะ
ใช้เวลานานไหมคะในการทำแต่ละชิ้นเนี่ย
อย่างอันเนี้ยก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเหมือนกันนะ
โอ้โหนี่ 2-3 ชั่วโมงนี่นานแล้วเหรอคะโอ้โหเพื่อนๆคะแล้วถ้านัตตี้ทำเนี่ยมันจะกี่ชั่วโมงคะถ้าเพื่อนๆอยากรู้เนี่ยเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ อุปกรณ์ทั้งหมดก็วางอยู่ตรงหน้าเราแล้วค่ะ มีอะไรบ้างคะครูจิ๋มคะ
ค่ะนอกจาก เราต้องเตรียมเอ็นแล้วนะคะ ก็ยังมีคริสตัลไซส์ต่างๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ครีม
ค่ะ
นะคะ
อุ้ยแล้วนี่ยาทาเล็บนี่เราเอามาทำอะไรคะเนี่ย
เราก็เอาน้ำยาทาเล็บเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มาทาที่ปลายของเอ็นก่อน เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไม่ต้องเพ่งสายตามาก
วันนี้นะคะนัตตี้จะทำเต้น Daisy Duck นั่นเองค่ะ เย้100 ตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าขาดไม่ได้เลยค่ะ Daisy Duck จะโป๊ทันทีนะคะ ถ้าไม่มีกระโปรงค่ะ เราจะเริ่มทำกระโปรงไงดีคะครูจิ๋ม
ต่อเลย แล้วก็โปรงย้วยๆหน่อยเนาะ
ได้ค่ะ
นะคะ
ตอนนี้นะคะนัตตี้กำลังจะคลอดเป็ดนะคะโดยการตัดสายสะดือให้มันค่ะ มันจะได้เกิดมาแบบสมบูรณ์ค่ะ1 2 เต้นเป็ดได้ถือกำเนิดมาบนโลกแล้วค่ะ ครูคะอยากให้ครูเนี่ยช่วยแนะนำวิธีการดูแลรักษาหน่อยค่ะ
ล้างด้วยน้ำยาสันไหลก็ล้างน้ำแล้วก็เป่าเอาไดร์เป่าให้แห้งๆหรือว่าเอาผ้าซับให้แห้งแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ
วันนี้นะคะเราได้ประโยชน์มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสมาธินะคะ ฝึกทักษะอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณครูจิ๋มมาก ๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้นะคะนัตตี้มีทิปแบบเร่งด่วนมาฝากค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ผมมันนะคะ อยากจะผมหายมันต้องทำยังไงนะคะ ติดตามได้ในช่วงนี้เลยค่ะ
ช่วง Teen Tips by Modess
แก้ผมมันฉบับด่วนเฉพาะกิจ เพื่อนๆก็แค่โรยแป้งเด็กลงบนเส้นผมให้ทั่ว แป้งจะช่วยดูดซับความมันบนหนังศีรษะและเส้นผม และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมหวี เพราะจะทำให้ผมขาวโพลน เป็นยายแก่ก่อนวัยได้ค่ะ หมดเวลาของพวกเราแล้วนะคะ ที่สำคัญต้องขอขอบคุณเพื่อนซีมากๆเลยค่ะ ขอขอบคุณผ้าอนามัยโมเดสการปกป้องที่สบายกว่าที่พาพวกเราเนี่ยไปอัปเดตเทรนด์ค่ะ แล้วกลับมาเจอได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โมเดสการปกป้องที่สบายกว่า